สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในหัวข้อเรื่องพื้นที่ผิวของกรวยนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับนี่ สามที่สาม อ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูจุดประสงค์กันก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ของเรื่องนี้คืออะไรนะครับประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิดกรวยและทรงกลมในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์และปัญหาชีวิตประจำวันนะครับวันนี้เราจะมาหาพื้นที่ผิวของกรวยกันนะครับอ่ะไปต่อเลยนะครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักก่อนนะครับว่ากรวยคืออะไร นะครับกรวยคือทรงสามมิติที่มีฐานเป็นรูปวงกลม มียอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐานและเส้นที่ต่อระหว่างจุดยอดและจุดใดๆบนขอบของฐานเป็นส่วนของเส้นตรงที่ยาวเท่ากันเรียกว่าสูงเอียง และกรวยที่มีความสูงเอียงยาวเท่ากันนี้เรียกว่ากรวยตรงนะครับให้นึกภาพตามนะครับว่ากรวยมีรูปร่างลักษณะอย่างไร นะครับ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราเคยพบเห็นกันในชีวิตประจำวันนะครับที่มีรูปร่างคล้ายๆกรวยนะครับ โอเคนะอย่างรูปสุดท้ายเนี่ยสังเกตไหมว่าฐานจะเป็นรูปวงกลมแล้วก็จะมียอดแหลมๆนะครับแล้วก็จะมีจากยอดแหลมๆเนี่ยมีเส้นลากมาที่ฐานอันนี้เรียกว่าสูงเอียงนะครับกรวยแบบนี้เราจะเรียกว่ากรวยตรง นะครับก็จะสอดคล้องกับพีระมิดแหละนะแต่ว่าพีระมิดเนี่ยฐานจะไม่ใช่รูปวงกลมเห็นไหมคล้ายๆกัน นะครับ อ่ะมาดูองค์ประกอบของรูปทรงกรวยกันก่อนเลยนะครับ กรวยเนี่ยจะมีอยู่สองแบบสองลักษณะด้วยกันคือกรวยตรงกับกรวยเอียง แต่เราจะต้องหา ลักษณะหาคล้ายๆกันแหละนะครับไม่ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับก็จะมีจุดยอดเหมือนกันนะครับมีสูงเอียงเหมือนกัน ส่วนสูงเราจะใช้เป็นสูงตรงนะครับแล้วก็มีแกนอยู่ข้างในนะครับมีฐานฐานจะเป็นรูปวงกลมนะครับซึ่งพิเศษหน่อยนะครับก็คือจะมีรัศมีเพิ่มขึ้นมานะครับบางอันก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้นะครับผม ทีนี้เราต้องมาหาพื้นที่ผิวของกรวยกันนะครับ อ่ะดูตัวอย่างนะครับในรูปภาพนี้นะครับก็ครูกำหนดกรวยตรงมาให้หนึ่งกรวย นะครับก็ส่วนประกอบของมันเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับครูก็จะให้เป็นตัวย่อมาแล้วกันนะครับกรวยเนี่ยจะมี พื้นที่ฐานเป็นวงกลมเห็นไหมก็ในวงกลมนั้นน่ะก็จะมีรัศมีนะครับคือตัว R นะครับแล้วก็ พอสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัว H ตัว H เนี่ยคือสูงตรงนะครับแล้วก็ตัว L คือสูงเอียงนะครับคือเราจะหาพื้นที่ผิวนะครับ ถามว่าหาจากตรงไหนก็คือหาจากพื้นที่วงกลมและสูงเอียงนั่นเองนะครับ โอเคนะส่วนการหาพื้นที่ผิวของกรวยเนี่ยก็จะมีสูตรรองรับอยู่นะครับก็คือ พาย r กำลังสองบวก พาย r l นะครับเห็นไหมครับจะไม่มีตัว h เลยเพราะตัว h จะอยู่ด้านในเราจะจะยังไม่ใช้ยกเว้น โจทย์กำหนดตัว h มาและให้เราหาสูตรอื่นๆนะครับเราอาจจะต้องนำตัว h เนี่ยมาใช้หรือ นะครับก็คอยดูตามบริบทของโจทย์นะครับ ค่าพายนะครับจะมีด้วยกันสองค่านะครับก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ใช้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์หรือใช้ตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ โอเคนะสูตรก็คือตรงที่ครูเน้นไว้นะครับ อ่ะไปลองทำกันเลยดีกว่านะครับอ่ะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับครูจะกำหนดให้ค่าพายเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด กันนะครับ อ่ะสูตรพื้นที่ผิวของกรวยนะครับก็คือ พาย r กำลังสองบวก พาย r l นะครับอ่ะดูรูป โจทย์ข้อนี้ให้มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น r เท่ากับเจ็ดนะครับแล้วก็ l เท่ากับสิบสองนะครับให้มาครบเลยข้อนี้ก็เป็นการแทนค่าตรงๆไปเลยนะครับไม่ต้อง พลิกแพลงอะไรมากมายนะครับอ่ะแทนค่าลงไปนะครับพื้นที่ผิวของกรวยก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับเจ็ดกำลังสองนะครับบวก ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณกับเจ็ดและคูณกับสิบสอง โอเคนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอขอพูดแยกก่อนนะครับสูตรตรงเนี้ยทำไมถึงเป็น พาย r กำลังสองบวก พาย r l พาย r กำลังสองเนี่ยเป็นสูตรของพื้นที่วงกลมที่เป็นฐานเห็นไหม ส่วน พาย r l เป็นสูตรพื้นที่ผิวข้างของกรวย นะครับก็คือหาทั้งสองพื้นที่ผิวแล้วนำมารวมกันหรือบวกกันนั่นเองนะครับข้อนี้ก็ ตัดทอนนะครับ คูณหารกันไปครับก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บวกสองร้อยหกสิบสี่มีค่าเท่ากับสี่ร้อยสิบแปดนะครับอย่าลืมพื้นที่มีหน่วยเป็นตารางนะครับข้อนี้ก็เลยตอบสี่ร้อยสิบแปดตารางหน่วย นะอ่ะไปข้อต่อไปกันเลย ข้อที่สองนะครับกรวยรูปหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางสิบหกนิ้วสูงเอียงยี่สิบนิ้วจงหาพื้นที่ผิวของกรวยรูปนี้ ข้อนี้กำหนดให้ค่าพายมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าตามสูตรแล้วนะครับ เราจะใช้รัศมีถูกไหม อันนี้นักเรียนต้องรู้โดยอัตโนมัติเลยนะครับว่ารัศมีเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางเราเนี่ยได้มาแล้วคือสิบหกดังนั้นรัศมีของเราก็คือแปดโอเคนะแล้วเราก็แทนค่าตามปกติเลยนะครับแต่ค่าพายใช้ตามโจทย์ที่กำหนดมาให้นะครับก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ แทนค่าลงไปนะครับคูณแปดยกกำลังสองบวก สามจุดหนึ่งสี่ คูณแปดคูณยี่สิบนะครับนักเรียนก็คูณกันให้เรียบร้อยนะครับคำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดร้อยสามจุดสามหก นะครับข้อนี้ตอบเป็นทศนิยมแต่ถ้าเกิดอยากตอบแบบให้สวยงามนะครับก็ตอบให้เป็นจำนวนเต็มแล้วกันนะครับก็พื้นที่ผิวของกรวยเนี่ยมีค่าประมาณเจ็ดร้อยสามตารางนิ้วนะครับเพราะโจทย์ข้อนี้ให้หน่วยเป็นนิ้วมาโอเคนะ อ่ะไปข้อที่สามกันเลยนะครับ ข้อนี้ตั้งใจดูให้ดีนะครับเพราะข้อนี้ค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับกรวยตันอันหนึ่ง นะครับส่วนยอดถูกตัดออกเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงเดิมในระนาบที่ขนานกัน นะครับให้หาพื้นที่ผิวส่วนยอดนะครับแล้วก็ว่าเป็นกี่เท่าของพื้นที่ผิวเดิมนะครับก็คือเอาอย่างนี้มันจะมีกรวยอยู่อันหนึ่งนะครับเป็นกรวยเดิมๆนี่แหละ เขาตัดแบ่งครึ่งกรวยรูปนี้ในแนวขนานกับฐานแน่นอนครับกรวยจะถูกแบ่งครึ่งก็จะได้กรวยเล็กกับกรวยเดิมที่เป็นกรวยใหญ่ นะครับก็จะได้ตามรูปนี้ซึ่งครูแบ่งตามรูปนี้ให้ได้แล้วนะครับทีนี้เขาถามครับว่า อ่ะไอ้กรวยที่ตัดออกแล้วในส่วนบนเนี่ยหรือเรียกว่ากรวยเล็กเนี่ย เป็นกี่เท่าของกรวยเดิมหรือกรวยใหญ่ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องหาพื้นที่ผิวของกรวยเล็กกับกรวยใหญ่ก่อนและค่อยมาเปรียบเทียบว่าเป็นกี่เท่าซึ่งกันและกัน โอเคนะอ่ะไปหากรวยอ่ากรวยใหญ่กันก่อน กรวยใหญ่เนี่ยก็เราใช้สูตรเดิมตลอดนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ L หรือสูงเอียงเพราะ กรวยถูกตัดครึ่งแน่นอนสูงเอียง เป็นไง ถูกแบ่งครึ่งแน่นอนถูกไหม นะก็สูงเอียงเนี่ยโจทย์ไม่ได้ให้มานะครับแต่โจทย์ให้ความสูงตรงมา ซึ่งสูงตรงเนี่ยมีค่าเท่ากับสามสิบนิ้ว ส่วนรัศมีของแต่ละกรวยเขาก็ให้มาถูกไหม นะครับทีนี้ให้นักเรียนไปสังเกตที่กรวยใหญ่ก่อนนะครับกรวยใหญ่เนี่ยสูงตรงคือสามสิบและรัศมีคือสิบหกแน่นอน สูงเอียงก็จะหาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสถูกไหมเพราะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากพอดีนะครับก็แทนค่าไปดังนั้นนะครับสูงเอียงที่เราได้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับสามสิบสี่ นะครับสามสิบสี่นิ้วนั่นเอง อ่ะต่อมา เราก็แทนค่าลงในสูตรพื้นที่ผิวของกรวยใหญ่นะครับก็จะกลายเป็นพายคูณกับสิบหกส่วนสองบวกพายคูณสิบหกคูณสามสิบสี่เท่ากับแปดร้อยพายตารางนิ้วทำไมครูถึง ไม่เขียนค่าพายไปด้วยล่ะ นักเรียนครับบางโจทย์บางอย่างเนี่ยถ้านักเรียนมองออกนักเรียนดูเป็นนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเขียนค่าพาย เป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า ค่าพายเนี่ยเราไปเปรียบเทียบกันสองรูปถูกไหมดังนั้นเมื่อเทียบกันสองรูปเขาถามว่าเป็นกี่เท่าแน่นอนมันมีการหารเกิดขึ้นเราสามารถค้างค่าพายไว้และไปตัดทอนกับอีกรูปหนึ่งได้นะครับอันนี้ครูก็ทำให้มันง่ายหน่อยนะครับโดยการที่ยังไม่แทนค่าพายลงไป โอเคนะถามว่าแทนได้ไหมได้นะครับแต่มันก็จะยุ่งยุ่งนิดหนึ่งนะครับเราต้องคูณเข้าไปอีก โอเคนะอันนี้คือสูตรพื้นที่ผิวของกรวยใหญ่ก็ได้แปดร้อยพายตารางนิ้ว กรวยเล็ก นะครับเหมือนกันเลยสูตรเดียวกันแต่เปลี่ยนเป็นกรวยด้านบนนะครับที่เป็นยอดของมันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใช้รัศมี เปลี่ยนละจากสิบหกเป็นแปดนะครับ อ่ะทีนี้ความสูงเขาบอกเขาแบ่งครึ่งถูกไหมดังนั้นสามสิบก็ต้องถูกแบ่งออกเป็นสิบห้าก็จะได้สิบห้ากับแปดซึ่งเราก็สามารถหาสูงเอียงจากพีทาโกรัสได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสูงเอียงของกรวยเล็กก็จะมีค่าเท่ากับสิบเจ็ด นิ้วด้วยกัน นะครับแทนค่าลงไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกรวยเล็กนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อยพายตารางนิ้ว อ่ะโจทย์ ถามว่าเป็นกี่เท่าล่ะทีนี้เขาถามว่าเป็นกี่เท่าซึ่งกันและกันก็ให้นำมาหารกันอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้สองร้อยพายหารด้วยแปดร้อยพายมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะครับว่าพื้นที่ผิวที่เป็นส่วนยอดเนี่ยของกรวยเล็กเนี่ยเป็นกี่เท่าเป็นหนึ่งส่วนสี่เท่าของผิวเดิมหรือกรวยใหญ่นั่นเอง ข้อนี้ระมัดระวังให้ดีนะครับเป็นไปได้อยากให้วาดรูปให้ได้ก่อนนะครับถ้า เราวาดรูปไม่ได้ปัญหาที่ตามมาคือไม่รู้ว่า ส่วนไหนคือเส้นไหนโอเคนะครูยังคงยืนยันคำเดิมว่าอยากให้นักเรียนวาดรูปให้ได้ก่อน นะครับอ่ะโอเควันนี้เราฝากไว้เพียงสามข้อก่อนและอย่าลืม มีแบบฝึกหัดให้ทำอีกแล้วนะครับวันนี้มีถึงสี่ข้อด้วยกันเลยนะครับก็ให้เลขมาครบทุกอย่างแล้วนะครับทีนี้ก็ ให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกนะครับแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองนะครับก็จะมีกำหนดมาให้แล้วครับค่าพายเนี่ยมีค่าเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับแล้วก็ทุกข้อจะมีหน่วยเป็นนิ้วทั้งหมดนะครับทีนี้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามครูไม่เป็นห่วงครูเป็นห่วงข้อสี่เพราะ โจทย์ไม่ได้ให้รัศมีมาโจทย์ไม่ได้ให้ความเส้นผ่านศูนย์กลางมาความยาวของมันมานะครับแต่โจทย์ให้ความยาวรอบฐานมานะเท่ากับ หกสิบสองจุดแปด นะครับ หกสิบสองจุดแปด ดูตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้เราฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับนักเรียนทุกคนที่เข้าชมติดตามมาจนถึง อี พี นี้สวัสดีครับ